ตาโตไปตรงเออ
อ่า
นำยักษ์นำเตยเรื่อน
นี่ <laughs> อ่า อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อันนี้นั่งไรนี่ครับ
นั่งน้องที่ครับ
อ่าอยู่ไหนครับ
อยู่บ้านจะตั้งครับ หมู่ที่เจ็ด
หมู่เจ็ดอ่า
ตำบลนันปู
อำเภอ
อำเภอเกาะเจ็ดต้นจังหวัดปัตตานีครับ
อ่าเจียงตองเลยนี่
เจียงตองครับ
หนังตะลุงเจียงตองน้องซีน้อยอ่า น้องซีหนังตะลุงน้องซีน้องซีน้อย หนังตะลุง น้องซี ซีน้อยดาวลุงซีน้อยดาวลุงเสียงหวานอ่าไหนลอง เต้นอะไรดิเต้นอะไรมั้ง
นะ
ไหนลองเล่นไงดิเสียงหวานไหมเอาลองเล่น
สวัสดีค่ะพี่ทอง
อี หนูต่างก้าวกับหนังตะลุงอ่ะร้อยจริง ในเกมอะไรที่ไหนมีอะไรมั้ง
มีรูปนั่ง อยู่กับ
ไหนเลยที่หยิบมาเลยที่รู้จักมัดไหม
ดูจากไม่กลับมานั่งก่อนกลับมานั่งก่อน
เออ เอา
โอ้ย
ตานั้นพ่อเอา อันตีตัวเลยเสียอะไรมั้ง เอาไปเลยตัวเล็ก
นี่ตัวนี้ยาวเว้ยพี่น้องเอ้ย
อ่า เอาเอาแบบตลกตลกเลยเอา
เออนี่
เอาเอาไอ้อินตื้อตื้ออินเอาเสียอะไร
อินตรงโก้ครับ
อ่าเจ็ดเอาตังเรา
นี่ตัว ตัวนี้ ตัวเปรตกับตัวเปรต
อ่าเอา
ตัวนี้ปลาหน้าบอสกับ
อ๋อปลาหน้าบอสเกลือเวลาออกโล่งกันเด้อ
กับ
อ๋อ
นี่นายกวนเมือง
อ่า
นี่ตารูจี้ตัวเกากับ
อ่า
นี่ตาแปลบ
อ่าตาแปลบ นี่ไม่ว่านินไม่ว่าได้ยินตาแปลบนี่นะ
นี่ยายกับยาย
ยายอ๋อยาย
นี่เจ้าใจ
เจ้าใจอ่ะ
เจ้าใจอยู่กับเจ้ายิ่งเลยกับพี่น้องกับ
อ่า เออ
นี่ตาเตงพี่น้องกับ
อ่า
นี่ตาแก้ว
อ่า
นี่ตาหลูซี่
ตาหลูจี้
กับ นี่ตากุ่นแก้ว
ตากุ่นแก้ว
นี่อนุมันอดเอส
อ๋อน้ำมันอดเอส
นี่กวนใจนำตีเลียนพี่น้องกับ
ช่วยเอ็นกันเลยเอ็นเอ็นกลางๆอ่า โต
ตาโตพี่น้องเออ
อ่า
ยักษ์นำตีเลียน
นี่ <laughs> อ่าเอา
นี่หยดทองกับ
ตำเจียงอะไรกันดิ
ฮิฮิ อ่าเจ้าแล้วกูวันนี้เจ้าเออ
เออ <laughs> เอา
นี่นางยักษ์กับนางยักษ์
อ๋อ
นี่หัวหัวกับหัวหัว
อ่า
นี่ตาปูน
ตาปูนตามเจียงไงดิ
ไอ้ยาลังกา
อ่า
นี่ตาลำ
ตาลำ
ตัว เกากับนี่ตาลำตัวเมย
อ่าผ่านจริงนะครับ จาก หนังตะลุงเลย
หนังตะลุงน้องซีครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับอืม จังเลยนะตรงนี้ไม่ใช่ตังตรงนี้นะครับ อืม เด็ดอ่ะหมดตำอยู่ในนี้ <laughs> หนังตะลุงน้องซีครับติดต่อมาได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับ
อ่า